กระทรวงแรงงานเราว่าจะหยิบเงิน 20,000 ล้านมาเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการ เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศไทยสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ ในเงินส่วนนี้ให้นำเงิน 10,000 ล้านกลับมาใช้หนี้ให้กับประกันสังคม เมื่อเงินคืนไป 10,000 ล้านก็ขอให้เอาไปช่วยผู้ประกอบการในภาคของการส่งออก ในเมื่อเรามีความตั้งใจว่าจะให้ 20,000 ล้าน เมื่อรัฐบาลคืนหนี้ไป 10,000 ล้าน ก็รวมเป็น 30,000 ล้าน เราก็จะแยกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือ 20,000 ล้านของเงินของประกันสังคมเดิม เราก็จะให้กับผู้ประกอบการในการเรื่องของเสริมสภาพคล่อง และอีก 10,000 ล้านเราก็ดูแลในเรื่องของผู้ส่งออก จะเป็นการปล่อยผ่านธนาคาร 6 ธนาคาร สถานประกอบการใดมีแรงงานน้อยกว่า 200 คน สามารถให้ยืมได้ 15 ล้านบาท บริษัทใดที่มีเกินกว่า 201 คนถึง 500 คนปล่อยได้ 30 ล้าน เกินกว่า 500 คนขึ้นไปก็สามารถปล่อยให้ได้ 50 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมสภาพคล่อง หรือในเรื่องของการส่งออก เพื่อจะสู้กับตลาดในอนาคตให้ได้ ดอกเบี้ยสำหรับวงเงิน 30,000 ล้าน ถ้ามีหลักทรัพย์ค้ำประกัน 2.35% ในระยะเวลา 3 ปี ส่วนหากไม่มีหลักทรัพย์ ดอกเบี้ย 4.75% ต่อปีสำหรับวงเงิน 30,000 ล้านนะครับ คุณต้องรักษาการจ้างได้ไม่ต่ำกว่า 80% ประกันสังคมเราก็มีการลงนามใน MOU ในเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมเป็นที่เรียบร้อย อีกโครงการหนึ่งอยู่ในระหว่างการหารือกับบอร์ดประกันสังคม เป็นการที่จะปล่อยเงินให้กับผู้ประกอบการอาชีพอิสระ คุณต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 39 หรือ 40 จะมีการนำเข้าบอร์ดประกันสังคมในเดือนมิถุนายนนี้ วงเงินก้อนแรกประมาณ 24,000 ล้านบาท ในปัจจุบันนี้เรามีผู้ประกันตนใน 3 มาตราคือ 3339 ประมาณ 14 ล้านคน ในมาตรา 40 ประมาณ 11 ล้านคน เป็นภาพรวมก็คือประมาณ 25 ล้านคน ประกันสังคมขณะนี้กำลังเจรจากับทางธนาคาร และรอเงื่อนไขของบอร์ดประกันสังคมว่าจะมีเงื่อนไขอะไรออกมาให้กับผู้ประกันตนสำหรับกู้ไปเพื่อประกอบอาชีพอิสระ หรืออาชีพเสริมเพื่อเป็นการสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับครัวเรือนของผู้ประกันตน ทั้งเงิน 24,000 ล้านหมดไปก็ยังมีเพดานเหลือที่จะนำเสนอบอร์ดเพื่อให้ขยายเพดานในการที่จะนำเงินมาปล่อยกู้ ขณะนี้เรามีแล้ว 24,000 ล้าน เราก็จะพยายามขอจากกองทุนเข้ามาเติมให้ได้ครบแสนล้าน จากปัจจุบันนี้เราเพดานเราอยู่ที่ 3.5% น่าจะขยายได้ถึง 5% ก็เท่ากับเพิ่มอีก 1.5% จากวงเงิน 2.6 ล้านล้านบาท ก็น่าจะมีเงินเข้ามาอีกประมาณสัก 39,000 ล้าน ถ้ารวมกันเบ็ดเสร็จก็จะประมาณ 63,000 ล้านสำหรับในปีนี้ เราช่วยทั้งนายจ้างและลูกจ้าง นี่ก็คือ 2 โครงการที่กระทรวงแรงงานโดยประกันสังคม พยายามที่จะหยิบเงินออกมาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกันตนสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระมีรายได้เข้าสู่ครัวเรือนที่มากขึ้นครับ